สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะ เอกกี้ ซียู อ่า จะหลังจากไถเสร็จวันนะ ตอนนี้สิไปหว่านข้าวนะ เอฟ ซี นะแบกกระสอบข้าวไป เตรียมหว่านกันก่อนนะครับ แม่เขาหว่านรอแล้วตอนนี้นะ เอฟ ซี คือปีนี้ทำนา สองรอบสามรอบแล้วนะ สามรอบแล้ว ไม่มีอะไรจะพูด ผิดพลาด หลายสิ่งหลายอย่างธรรมชาติด้วยคนด้วย ผสมปนเปกันไป เอฟ ซี นะครับก็เป็นเรื่อง ที่เราจะต้องเจออยู่แล้วเนาะ นะครับแต่ว่าปีนี้หนักหน่อยสามรอบนะปกติก็ รอบเดียวสองรอบก็โอเคนะปีนี้ เอาเรื่องเลย ฝนแรงด้วยทิ้งช่วงด้วยนะครับ เอฟ ซี อ่ะนี่ฮะ แบกกระสอบข้าวมาตอนนี้แม่เขาหว่าน ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เอฟ ซี ข้างบนนี่คือ หว่านเหมือนหว่านกล้าเลยนะครับ แช่ข้าวให้ โอ้ยขอไปหอบเหนื่อย นี่หอบ เอฟ ซี เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ครับ แช่ข้าว ให้มีรากออกมาก่อน นะครับ คือให้รากงอกก่อนแล้วก็ค่อยหว่านเนาะเพราะว่านี่คือ นะฮะทำนาตุ่มนะ เอฟ ซี หว่านตุ่ม เราไม่ได้หว่านแห้งเนาะถ้าหว่านแห้งเราก็เอาข้าวจากกระสอบหว่านเลยไม่ต้องแช่น้ำอันนี้ผมแช่น้ำก่อนฮะ ให้เกิดรากก่อนแช่น้ำสักสองคืน แล้วเอาขึ้นมาอบนะดูว่ารากมันงอกนะครับ กำลังดีถ้างอกกว่านี้มันจะหว่านไม่แตกนะ เอฟ ซี รากมันจะเกี่ยวเกี่ยวกันพันกันนะครับก็เอาประมาณนี้พอดีพอดีแล้วก็หว่าน นะ ก็ถือว่า สุดท้ายแล้ว เอฟ ซี นะฮะสอง สองให้สุดท้ายนี้แล้วถ้ามันไม่ได้ผลก็ ช่างละนะครับ ไม่ได้ช่างอะไรนะ ช่างมันแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> คือพอแล้วนะครับ อ่าเมล็ดพันธุ์ก็หมดแล้วข้าวก็หมดแล้ว เอฟ ซี นะครับไม่ไหวแล้วนะครับ เออไม่ไหวที่จะหว่านแล้วนะครับ ถ้าไม่เป็นก็ไถทิ้ง ทำมัน นะปลูกมัน แต่ว่าคงไม่ขนาดนั้นหรอก เอฟ ซี ครั้งนี้แล้วน่าจะโอเคแล้วแหละผมว่านะ นะรอบนี้รอบสุดท้ายแล้ว น่าจะโอเคน่าจะพอได้เกี่ยวอยู่นะครับ นะยังทันอยู่ อีกอีกอีกให้หนึ่งคืออันนี้พี่น้องนะครับ ใช้ข้าวกันคนละพันนะครับ อ่าไม่รู้พันธุ์อะไรมั่งผมก็ไม่ได้ถามแม่เนาะผมก็ทำอย่างเดียว เอฟ ซี นะผมมีหน้าที่เป็นผู้ช่วยทำอย่างเดียว นะเพิ่นใส่ข้าวอะไรใส่ยังไงผมไม่ได้อะไรนะ นู่นนะ เอฟ ซี ปุ๋ยก็แบกกระสอบข้าวมา เกิดมาลุยจริงๆภรรยาผมนี่สุดยอดจริงๆ เอฟ ซี โอ้โห เออยิ้มแสดงว่าเบา
อืม
<laughs> ฮะ อะไรคืออะไรคือฮือ อะไรคือฮือ
อืม
<laughs> เอามา เดี๋ยวไปเอาอีกกระสอบหนึ่งเอาถือกล้องตามมา
โอเคเลย
เดี๋ยวลอยเลยเหรอ
สวัสดีค่ะ
น้ำไหล อันนี้สุดท้ายให้สุดท้าย กะว่า ถ้า ปีนี้ไม่ได้ข้าวก็ เดี๋ยวถ้าเป็นเรานะ
<laughs>
ทำเป็นปุ๊บปุ๊บรีสอร์ทนะทำเป็น เป็นเถียงนาปัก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 เป็นจุดเป็นจุดเนาะให้คนมานั่ง
อ่า เถียงนาน้อยๆเออ
เป็นคาเฟ่นะให้คนมานั่งตามตามนาแล้วก็
อืม
ให้มาเกี่ยวข้าว
ไป
มาดูการดำนามาดูการเกี่ยวข้าวถ้าเรามีตังค์นะ แล้วก็ทำเป็นศาลาคล้ายๆเถียงนาเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า อ่า
เนี่ยพอดำนาเสร็จก็เข้าป่าหาเห็ดอะไรแบบนี้นะ
จุด จุดจุดถ่ายรูปชมวิวพร้อมให้
เอออะไรแบบประมาณนั้นนะข้าวสุกแล้วก็มาอะไรแบบนี้
เอ่อให้ให้เกี่ยวข้าวได้พอเวลาข้าวสุก
เออ
อ่า
อันนี้คือความฝันแต่ว่า คงยังอีกนาน
นานเลยใช่ไหม
นานมากเลยแหละ นาน
<laughs> เบิดแหง โอเค อ่า
ไป
ไปต่อ
รอน้ำตรงนั้นลดแล้วก็ ค่อยหว่าน
เดินไปต่อ เดินมาแล้วก็เดินไปต่อ เดินช้าหน่อย เพราะกำลังขาอ่อนแรงแล้ว <laughs> ยกของหนัก ไปแล้วไปแล้ว ตามเอกกี้ไม่ทันแล้ว <laughs> เดินกลับมาแล้วก็ได้เอาข้าวไปวางให้เรียบร้อยแล้ว
นี่คงต้อง ไปพักก่อนรอให้น้ำ น้ำลดก่อนจะได้มองเห็นเม็ดข้าวว่าหว่านตรงไหน
อืม อืม
อืม นั่นแหละ คงอีกสักพักหนึ่งนู่นน่ะ เพราะว่าฝั่งนู้นแม่เขาหว่าน จะสุดแล้วนะครับ เอฟ ซี โอ้ยขออภัย เมื่อย เออเอา ก็ขอฝากคลิปไว้ตัวนี้ก่อนดีกว่า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเนาะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ